หาสาเหตุหน่อยแล้วคุยข่าวกันในเบื้องต้นก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
คือมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุ 22 ปี คือจริงๆ เธอมีแฟนแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นผัวได้อ่ะ แล้วผัวเธอติดคุก เธอก็เลยมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของสามีนะคะ คือเขาเป็นพ่อเลี้ยงด้วย แล้วก็อยู่กับแม่ของสามีด้วย วันดีคืนดีเธอนอนเสียชีวิตค่ะ และลักษณะการตายเนี่ยคือท่อนล่างเปลือยนะ มีผ้าห่มปิดเอาไว้แบบนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เธอก็หายหน้าหายตาไป คือหมกตัวอยู่แต่ในห้อง หลายคนก็สงสัยทำไมไม่ออกมาจากห้องเลย มาเจออีกทีกลายเป็นศพ แล้วในสภาพแบบนี้
ครับ
ทุกคนตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงเปลือย
ใช่
อืม
แล้วใครทำให้เธอเป็นแบบนี้
อืม
เธอโดนข่มขืนหรือเปล่า เชื่อมากทุกคนมีคำถามนี้นะแต่ไอ้เธอโดนข่มขืนหรือเปล่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ ครับ
ในการที่จะหาร่องรอยนะคะ แล้วก็พิสูจน์ความจริงขึ้นมา แต่ล่าสุดเธอเสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ คือพ่อเลี้ยงที่เป็นพ่อเลี้ยงของสามี คือยังตกใจ แม่ของสามีก็ตกใจทำไมเธอนอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ เธอชื่อว่าคุณอัชราอายุ 22 ปีค่ะ เนี่ย นอนอยู่ในห้องแบบนี้เลยผ้าห่มลายการ์ตูนสีชมพูปิดตั้งแต่ช่วงเอวลงมานะคะ ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปเจอก็คือวันที่ 23 มีนาคม เวลา 19:30 น.ค่ะ ตำรวจสภ.อัมพวาไปแล้ว บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลวัดประดู่นะคะ ที่สมุทรสงคราม ในห้องไม่มีร่องรอยการรื้อค้นค่ะ สภาพศพก็ไม่มีบาดแผลด้วย เจ้าหน้าที่บอกตายมา2 วันแล้วนะแบบนี้ ทีนี้ถามไปที่แม่ ของ สามีผู้ตาย
ครับ
ก็คือแม่สมหมายแซ่ตัน แม่เป็นคนไปเจอศพคนแรก แม่บอกไอ้ตอนนั้นตอนเย็นๆฉันก็รดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้าน คือได้กลิ่นแล้วมันเตะจมูกกลิ่นเหม็นเน่ามากเลย ก็เอะใจเอ้ย อัชราอยู่ไหน คือลูกสะใภ้อยู่ไหนไม่เห็นมาหลายวันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตามไปหาแล้วก็ไปบอกให้ผัวเธอ มาเปิดประตูห้องหน่อยซิปรากฏพอผัวเธอเปิดไปห้องไม่ได้ล็อก
อืม
แล้วก็เจอสภาพเนี้ยค่ะ
ครับ
คือเธอนอนเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังงงว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับลูกสะใภ้ลูกสะใภ้เป็นอะไรใครมาทำอะไร ทีนี้ถามทางฝั่งแม่ของผัวไปแล้ว มาถามพ่อเลี้ยงของสามีคนตายบ้าง พ่อสุวิทย์พลานเจริญอายุ 59 ปี พ่อเขาบอกว่าไงป่ะเขาบอกไอ้5 ทุ่มของ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ยังเห็นลูกสะใภ้นั่งกินข้าวอยู่เลย
ครับ
แล้วยังคุยกันตามปกติแล้วก็แยกย้ายเข้านอน
อืม
คือไอ้ตรงนี้มันแปลกใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ยก็คือวันที่ 23 มีนาคม แล้วบอกว่าตายมา 2 วันแล้ว
ครับ
แต่พ่อบอกเห็นเมื่อ 22 มีนาคมตอน 5 ทุ่ม
อืม
อันนี้มันก็แปลกๆแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
พ่อยืนยันว่าเห็นตอนนั้นจริงๆ และตอนเช้าเนี่ยก็ไม่เห็นลูกสะใภ้อีกเลย ก็คิดว่าเขาอยู่ในห้องตามปกติ เพราะปกติเขาก็จะหมกตัวอยู่ในห้องอ่ะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเปิดมาวันนี้เมียเรียกให้มาดูพอมาดูเอาเจอเป็นศพอยู่บนเตียง
ครับ
ฟังดูค่ะ
เมื่อวานไง เมื่อคืน5 ทุ่ม
เห็นเขาทำอะไร
นั่งกินข้าวผมนั่งกินตรงนี้
อืม
ลูกสะใภ้ผมนั่งตรงนู้น นั่งกินข้างนอก
เขานั่งกินอยู่เหรอ
อืม
นั่งกินครับ
แล้วหลังจากนั้นเราเห็นเขาอีกไหม
ก็ไม่เห็นก็เข้าห้อง
อืม
เที่ยงคืนก็ยังมีเสียงไออยู่
เอาแต่หมอบอกว่าเนี่ยเกิน24 ชั่วโมงแล้วประอืดแล้วเนี่ย
ผมยืนยันได้เลย 5 ทุ่ม
เออใช่บอกยืนยันได้เลย
เห็นทั้งคู่เลยป่ะครับ
ผมเห็นอันนี้ครับ
พี่ไม่เห็นเพราะพี่เข้าห้อง
แล้วคิดว่าเขาจะเป็นอะไรไหมหรือเชื่ออะไรไหมเพราะว่าหมอก็ยืนยันว่ามันอืดมันเกิน24 ชั่วโมงแล้วอะ
มันเกิน 24อ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะเพราะเห็นเมื่อคืน5 ทุ่ม
เหรอ
กินข้าว
ใช่เพราะเรากลับจากนู่น4 ทุ่มกว่าแล้วนะ 4 ทุ่มครึ่งนะบ้านพี่สาวอ่ะเออ
ผมกลับมาจากบ้านพี่สาว
อืม ปกติเขาอยู่เขามีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ยังไงที่เนี่ย
คือเขาก็อยู่ของเขาปกติของเขา
อืม
หิวก็ออกมากิน
อืม
บางทีก็มานั่งคุยกันบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับเข้าห้อง
อืม
ส่วนมากก็ใช้วิถีห้องแหละ
เขาเป็นใครเขาเป็นลูกสะใภ้
ใช่
เพิ่งมาอยู่ด้วย
แล้วพูดอยู่นานยังฮะ
ไม่นานอ่ะยังไม่ถึง 2 เดือนเลย
ไม่เป็น ยังไม่ถึงเดือนกว่า
เหรอ
เขาทำงานอะไรครับ
ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำ
เนี่ยพ่อก็ยังยืนยันนี่คุณผู้ชมเราเอาภาพนี้มาให้ดูกันคุณผู้ชม เนี่ยคือคนตายนะคะลูกสะใภ้ของบ้านเนี้ยที่มาเจอเป็นศพเปลือยอยู่อ่ะ
ครับ
เธอเป็นคนสวยนะ
ใช่ฮะ
หน้าตาดีแล้วนี่คือพอผัวเธอติดคุกอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสมุทรสาครใช่ไหม พ่อเลี้ยงสามีคุณพ่อเมื่อกี้เนี่ยค่ะเพิ่งจะรับลูกสะใภ้มาจากกระทุ่มแบนให้มาอยู่ที่บ้านได้1 เดือนกับ5 วัน จนกระทั่งมาเสียชีวิตปริศนาแบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกส่งศพไปชันสูตรแล้วที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ คือต้องไปดูก่อนเพราะหลายคนตั้งคำถามโดนข่มขืนไหม มีร่องรอยการกระทำชำเราหรือเปล่าเพราะนอนเปลือยกายด้านล่าง
อืม
มันต้องมีร่องรอยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ครับ
แปลกมากอ่ะ
แปลกจริงฮะ
กลัวคนใกล้ตัวเหมือนกันนะซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ครับตำรวจทำงานหนักเลยนะฮะ
ค่ะ